พูดชัดๆเลยว่าศุภณัฐ มีนชัยนันท์ไม่เกณฑ์ทหารแน่นอนไม่เข้ารับการเกณฑ์ทหารจนอายุถึงทุกวันนี้ถ้าคุณกล้าพูดอ่ะคุณพูดเลย
ไม่ แต่เขาลงรูปเป็นรูปแบงค์
เอาเอาก็ผมถึงบอกไงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไปยืมกระแสประชาชนตั้งคำถามขึ้นมาเฉยๆถูกไหมฮะอ่ะถามว่าอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าเอาง่ายสุดเลยถ้าคุณกล้าพูดออกมาเลยครับ
อืมครับ แล้วสรุปว่าแบงค์เรื่องเกณฑ์ทหารยังไงครับ
อ่า
เล่าให้ฟังหน่อย
ผมมั่นใจว่าผมผ่านกระบวนการเรียบร้อยตามกฎหมาย
คือ คือตอนนั้นไปทำอะไร
ถูกไหมครับ
เล่าให้ฟังหน่อยนิดหนึ่งได้ไหม
ตอนนั้นคือตอนไหนเอ่ย
ตอนที่ไปเกณฑ์ทหาร ก็คือไปจับใบดำใบแดง หรือว่าเป็นยัง ไป เป็นยังไงครับ?
เข้าไปเรียบร้อยเข้ามาในข้างในไอในตัวที่เกณฑ์เอางี้กว่าวันที่สามเมษายนปีสองพันสิบสาม
ครับ
คุณไปดูกันแล้วกัน
ก็คือแบงค์
อ่า
แบงค์ไป ไปจับใบดำใบแดง
ใช่ผมเอาแค่นี้เลย
แต่แต่เราไม่เคย
อ๋อ
ผมเอาผมเอาผมให้สั้นๆเลยว่า
แบงค์เราไม่เคยโชว์เอกสารใช่ไหม
เราจะโชว์เอกสาร
วันวันที่สามเดือนสี่ปีสองพันสิบสามคุณไปดูได้ว่าผมไปอยู่ที่ไหน
เรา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 ไม่เคย
อะไรนะครับ
มีมีใบมาโชว์ไหมอะพี่แบงค์
ผมมีใบแต่ถ้าเกิดถามว่าถ้าวันนี้เขาถามผมว่า
อ๋อ
ครับ
อยากเห็นสูจิบัตรผมผมต้องให้ไหมล่ะ
อ๋อ
ถ้าวันนี้บอกว่าอ้าวผมกับคุณแม่เป็นคนละคนกันต้องตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ ไหมล่ะ
อืม
อืม
คือไม่ว่าใครจะถามแล้วแต่ถ้ามันมีประโยชน์ประชาชนผมยินดีนะ
ครับ
แต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรอันนี้ข้อที่
อ๋ออ๋อ
อืมครับ
หนึ่ง
อ๋ออ๋อ
ข้อที่สองคือสิ่งที่คนกำลังพูดอยู่เนี่ยคุณเอาหลักฐานมาสิ
อืม
อืม
ไม่งั้นคุณตั้งคำถามได้เป็นร้อยเรื่องอะครับ
อืม
อืม
แบงค์หน้าแขนขาไม่เท่ากันแขนไม่เท่ากันคุณตั้งได้ทุกเรื่องหรอครับ
อืม
เอาง่ายๆเลยครับถ้าคุณมั่นใจว่าใช่
ครับ
คุณเอาคุณพูดเป็นคุณคุณอย่าพูดเป็นประโยคคำถามนะ
อืม
คุณอย่าพูดเป็นประโยคคำถามคุณพูดเป็นประโยคบอกเล่าเลย
อืม ครับแบงค์
อืม
นะครับเป็นการกล่าวหาไปเลยนะครับผมว่าได้ฟ้องถูกตัวแต่ทุกวันนี้
อืม
อืม
คุณตั้งคำถามและหลอกให้ประชาชนที่เขาไม่รู้กฎหมาย
อืม
มาพูดแล้วเขาก็มานั่งคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ปัญหาคือประชาชนน่ะมันเสี่ยงแต่ไอ้ตัวคนตั้งเรื่องอ่ะไม่เสี่ยง
อืม ครับ
ถ้าเอาชัวร์ๆเลยคุณบอกเลยศุภณัฐ มีนชัยนันท์ตั้งแต่อายุสามสิบสองปียังไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารคุณกล้าพูดเปล่า
อืม
อืมแต่
ถ้าเกิดคุณหาหมายสารตรงนั้นได้อะคุณต้องหาต่อได้ง่ายจะตายโอ้ไม่มีปัญหา
อืม แต่แบงค์ก็ กับ
และถ้าเกิดทหารอยากจะเปิดเผยข้อมูลยินดีครับ
ครับ อืม
ผมยินดีมากและในขณะเดียวกันผมจะได้เริ่มของสสท่านอื่นๆด้วย
อืม อ่า
ยันหมดเลยครับยันคอรมอเลย
อืม
อืม
อ่าเอางี้ดีกว่า
อืม
หมายถึงว่าเราก็มี
ง่ายที่สุด
เราจะไปขุดขุดของเขาเหมือนกัน
จะเปิดคนอื่นใช่ไหม
โอ้ผมไม่ต้องขุดครับถ้าเกิดทหารยินดีเปิดผมก็ยินดีขอถามของสสท่านที่เหลือทั้งหมดเลย
อ่า
อืม
ว่าใครที่ไม่เคย
ถูกต้อง
ใคร
เกณฑ์ทหาร
เอา
ไม่เคยเกณฑ์อา
บ้าง
ขึ้นเอาขึ้นคลาวด์ได้เลยของทุกคนเลยคุณเอาขึ้นระบบไปเลย
อืม
ง่ายที่สุดผมแนะนำนะเอาของประวัติของทุกคนขึ้นระบบไปเลยและต่อไปการเกณฑ์ทหารผมแนะนำนะครับถ่ายรูปทุกคนบรรจุเข้าไปเลยครับแปะไปเลยการเข้ามาเกณฑ์ทหารของทหารเนี่ยถ่ายรูปเลยไอ้วิธีการขายสอดอสี่สามข้างนอกเนี่ยธุรกิจพาณิชย์แบบใหม่เนี่ยก็ได้จบ
อืม อืม
มองว่าเขาจงใจที่จะทำลายเราใช่ไหมตอนนี้?
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับผมไม่ได้มองขนาดนั้นหรอกผมคิดว่าเขาก็คงแบบเหมือนเอาพูดตรงๆก็คือมันเป็นเพจ
วิ
ไอ โอ อ่ะคุณ
อืม
คือเพจ ไอ โอ ก็ต้องหาคอนเทนต์หาสื่อหาอะไรไม่งั้นจะอยู่ไม่ได้เป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ
ถูกไหมครับเออทำไมคุณแบบอ่าสสตัวเล็กไม่มีแสงคุณลองไปโจมตีดิ
อืม
ถูกไหมมันก็ไม่มีกระแสข่าวเป็นเรื่องปกติแต่ของผมผมมั่นใจผมผ่านกระบวนการเรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ
ครับ ครับ
ส่วนตัวเรารู้สึกโกรธไหมคะแบงค์อยู่ดีๆเอาดึงเอาประเด็นนี้มาแล้วก็ทำให้เกิดดราม่ากับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆผมไม่ได้ซีเรียสนะจริงๆคือต้องบอกงี้ครับว่าตั้งแต่ก่อนวันนั้นหนึ่งวันที่เขาเริ่มมีข่าวเนาะ
อืม
อืม
เออมันมีเรื่องแต่วีซ่าจีนแล้วอ่าที่ผมบอกว่าวีซ่าจีนอะผมรอแค่ประกาศส่วนวีซ่าอังกฤษมันหายากนู่นนี่นั่นโน่นใช่ไหมครับอ่าผมก็พูดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพอดีมีประชาชนมาคอมเมนต์บอกว่าคุณแบงค์เลิกไปต่อโต้เหอะอะไรเงี้ยคือเขาเล่นขี้เรามาเล่นขี้ด้วยอ่ะพูดง่ายๆผมพูดกันตรงๆเนาะง่ายๆภาษาชาวบ้านผมก็เลยเออ
อืม อืม
มันถึงเวลาแล้วเนาะที่เราควรจะต้องไม่ไม่ไอ้พวกเนี้ยผมก็ลบลบลบทิ้งข้อมูลอ่าผมก็ลบเอ้ยผมก็แบบเออแล้วผมจะไปเถียงทำไมคือเขาก็นั่งเถียงผมได้ทุกเรื่องเขาก็ใส่ความผมได้ทุกเรื่องมันก็ไม่จบไม่สิ้นง่ายที่สุดเลยก็คือผมก็ไม่ลงไปเล่นด้วยจบเหมือนข่าวนี้เหมือนกันเช่นเดียวกันครับถ้าคุณแน่จริงคุณพูดไปเลยเอาให้จบประโยคเต็มๆนะครับแล้วก็เจอกันในศาลถ้าศาลเรียกเอกสารมาผมมีให้ครบ
ครับ อืม อืมโอเค
อืมแต่คุณอ่ะจะมีหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะแต่ถ้าเกิดศาลเรียกมาผมมีให้ครบแต่ตัวคุณอ่ะมีครบหรือเปล่านั่นคือปัญหาที่คุณกล่าวอ้างผมอะที่คุณกล่าวหาผมเนี่ยคุณกล้า
อืม
defend หรือเปล่าเอาแบบให้พูดเหมือนเป็นเชิงหมิ่นประมาทไปเลยนะผมจะได้ฟ้องได้เต็มๆอย่าไปตั้งคำถามแบบเซาะไปแซะมาไม่ต้องครับพูดเต็มๆไปเลยนะครับกล่าวหาแบบเต็มๆผมต้องชอบแบบนี้เพราะอะไรก็ได้ฟ้องก็ได้ตรงๆถ้าไม่งั้นคุณตั้งคำถามได้เรื่อยๆแหละครับเดี๋ยวก็มาแบงค์ลูกจีนบ้างอะไรบ้างรับเงินสิงคโปร์ทุกคนตั้งคำถามได้หมดครับ
อืม ครับ
คือมันใส่ความได้เรื่อยอย่างวันนี้ถ้าเกิดผมถามว่าเฮ้ยพี่พี่โกงเปล่าพี่ต้องออกบอกไหมว่าพี่ไม่โกงเออผมบอกเฮ้ยนายกนายกโกงหรือเปล่าแต่ใช้คำว่าหรือเปล่าถูกไหมครับนายกก็ต้องมานั่ง defend ทั้งที่ไม่มีมูลเหตุไม่มีหลักฐานเลยเลยนะแต่พูดออกมาได้นายกโกงเปล่าเหมือนกันครับอันเดียวกันทำได้กับสสทุกคนครับเอ้ยคุณอันนี้หรือเปล่าเฮ้ยคุณแอบรับเงินหรือเปล่าเอาข้อมูลชัดๆถ้าคุณมีชัดคุณเอาออกมาเลยก็ได้จบแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีคุณตั้งคำถามได้ร้อยแปดพันเก้าเนี่ยเดี๋ยวบอกเอ้ยวันเมื่อวานก่อนรัฐมนตรีรับตังค์เปล่ารัฐมนตรีบอกกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยถูกไหมครับมันเหมือนกันครับคอนเซ็ปต์เดียวกันเลยคือถ้าเกิดคุณมั่นใจคุณเอาข้อมูลหลักฐานออกมาหมดเลยแต่ของผมผมอยากให้บอกว่าวันที่สามเดือนสี่ปีสองพันสิบสามอืม
อืม
มันมีการเกณฑ์ทหารเกิดขึ้นแล้วผมไปอยู่ในนั้นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีท่านพลเอกสุกำพลไปด้วยไปแป๊บหนึ่งด้วยที่เขตผมนะเท่าที่ผมจำเจ้าหน้าที่เขาพูดพูดกันนะณวันนั้นผมไปช้ากว่าท่านไปแวะแป๊บหนึ่งเพราะช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงสมัยท่านรัฐบาลยิ่งลักษณ์มั้ง
อืม อืม แบงค์ แบงค์จับได้ใบดำหรือสมัครเต็ม
ถ้าผมจำไม่ผิด
หรือว่ายังไงครับ ตอนนั้นจำไม่ได้
ผมผ่านกระบวนการเรียบร้อยผมไม่ตอบต่อให้เขาไปหาต่อเอาเก่งดิ
อ๋อ อ๋อ
อ่าเก่งดีก็ต้องหาต่อได้อ่าคุณพูดต่อดิเออ
โอเค อืม
ใช่ไหมครับก็ในเมื่อหาข้อมูลได้เยอะเอาเอามาเลยเพราะได้รู้ว่าทักษะของเพจ ไอ โอ มีความสามารถขนาดไหนอ่าหรือที่ผ่านมาก็มีแค่ราคาคุยอ่าหาเลย
อืม อืม เออ จากนี้ให้เขาไปหาต่อนะ
ใช่เอาประเด็นนี้ให้จบเลยคุณหามาให้จบเลยแล้วคุณกล่าวหาผมชัดๆผมย้ำไหมนะลองกล่าวหาผมชัดๆดูนะครับผมจะได้ฟ้องถูกคนแต่ณเวลานี้คุณพูดเป็นประโยคคำถามผมฟ้องคุณยากเอาคุณพูดชัดๆเลยถ้าคุณมั่นใจในหลักฐานมีข้อมูลครบก็พูดมาเลยดินะครับเอาเต็มๆเลย
ครับ อืม ครับ
นะ
ได้ครับขอบคุณครับแบงค์
ได้ครับผม เอาเต็มๆเลย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ